อาจารย์ครับอยากสอบถามเรื่องการวัดเงินเฟ้อครับเห็นประกาศว่า 7% แต่สินค้าอุปโภคบริโภคขึ้นไปมากกว่านั้น ก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะฮะCPI ไม่ควรนำมาใช้เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อแค่นั้นเองนะฮะก็ความเห็นนี้ผมก็เชื่อว่านักเศรษฐศาสตร์สำนักเศรษฐศาสตร์ทั้งหมด TDRI ก็คงด่าว่าผมบ้าแต่ว่า มันไม่ควรนะฮะมันไม่ควรมันปัญญาอ่อนมากถ้าคุณเชื่อว่า CPI จะสามารถเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อได้ และ <laughs> เราจะขยายความต่อจากตรงนั้นยังไงใช่ไหมนะฮะ ทำไม ผมเคยอธิบายไปหลายรอบแล้วแต่ว่าตัวอย่างที่เราสามารถยกง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยคือว่าอะไรนะฮะ CPI เป็นมาตรวัดว่าคนใช้เวลาใช้เงินเท่าไหร่ในการเรียกว่าดำรงชีวิตในการกินในการอยู่ในการเดินทางในการไปทำงานในการมีชีวิต exist มีตัวตนอยู่ในสังคม CPI คือมาตรที่วัดว่าโดยเฉลี่ยแล้วผู้คนชนชั้นกลางโดยทั่วไปค่าเฉลี่ยของผู้คนนะฮะ average ด้วยนะไม่ใช่ median ซึ่ง median มันจะสูงกว่า average พอสมควรเลยเนี่ยอยู่ตรงไหน หรือต่ำกว่าวะต้องต่ำกว่าสิเพราะมันกระจุกตัวมากข้างบนนะอยู่ตรงไหนนะฮะเราใช้เงินเท่าไหร่ปัญหาคืออะไรปัญหาคือ CPI วัดตัวเลขต่างๆเหล่านี้โดยสมมติฐานว่าถ้าผู้คนใช้เงินมากขึ้นแปลว่ามันทุกอย่างมันแพงขึ้นและเมื่อทุกอย่างมันแพงขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่เป็น indicator ที่บ่งบอกว่ามันมีสภาวะเงินเฟ้อเกิดขึ้นสภาวะเงินเฟ้อกลายเป็นคำที่ถูกใช้เป็นคำจำกัดความเชิงเทคนิคที่มีคำจำกัดความที่ค่อนข้างแคบคือวัดจากราคาสินค้าอุปโภคบริโภคการแยกสินค้าเป็นสินค้าเพื่อการผลิตและสินค้าอุปโภคบริโภคผมก็มองว่าเป็นการเล่นคำ ที่หวังผลทางการเมืองที่ชั่วร้ายที่สุดอันหนึ่งเหมือนกันนะฮะคือจริงๆแล้วถ้าเราพิจารณาถึงระบบเศรษฐกิจ คนคนหนึ่งเป็นทั้งผู้บริโภคและผู้ผลิต และมันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆในระบบเศรษฐกิจที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐมันไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันจะมีกลุ่มคนที่ถูกเลี้ยงโดยรัฐกลุ่มคนที่ถูกเลี้ยงโดยบริษัทใหญ่ๆซึ่งเป็นผู้ consume อย่างเดียว แต่เขาผลิตอะไรเขาเอางานเขาทำ productivity ด้วยการเอาเวลาของเขาไปขายเพื่อแลกเป็นเงินแล้วเอาเงินมา consume อย่างเดียวแต่เขาไม่ได้เป็นผู้ผลิตสินค้า widget ที่วางขายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดเขาเรียกว่า distinction ระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภค การที่มันมี distinction อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อว่ามันมีผลยังไงแต่เรากลับมาที่ CPI เนี่ย นึกถึงคนคนหนึ่งที่มีเงินสำหรับผมชอบใช้ตัวอย่างนี้คนคนหนึ่งมีเงินสำหรับกินข้าววันละ100 บาทนะฮะอยู่ดีๆทุกสิ่งทุกอย่างข้าวของราคาขึ้นนะเขาเคยกินข้าวหน้ากะเพราหมูสับนะ กินกาแฟเซเว่นสักแก้วหนึ่งแล้วก็อาจจะกินมาม่าอีกสักซองทั้งหมดนี้อยู่ได้ภายใน100 บาทแล้วอยู่ดีหมูมันราคาขึ้นไก่ราคาขึ้นข้าวราคาขึ้นเขาทำยังไง เขาก็อาจจะหาอย่างอื่นกิน แค่นั้นเองนะฮะหมูสับมันแพงก็ไก่สับแล้วกันนะเอาโครงไก่มาสับก็ยังได้ก็ถูกลงไปหน่อยเอามาผัดยากผัดในเซเว่นยากเอาไปร้านโชห่วยข้างนอกอ่ะนะไปตลาดอะไรเงี้ยใช่แบบว่ามัน ในที่สุดคือคนมีเงินอยู่เท่าเดิม มันไม่ได้มีเพิ่มขึ้นถูกไหมนะฮะอาหารแพงขึ้นเขาไม่ได้จ่ายมากขึ้นสำหรับค่าอาหารเสื้อผ้าแพงขึ้นเขาไม่ได้จ่ายมากขึ้นสำหรับเสื้อผ้าค่าเดินทางแพงขึ้นเขาอาจจะถูกบังคับให้จ่ายหรือว่าเขาอาจจะถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนโหมดการเดินทางเป็นวิธีอื่นที่ประหยัดขึ้นในที่สุดแล้วคนมีเงินอยู่เท่าเดิมมันใช้จ่ายเท่าเดิมเพราะมันมีเงินอยู่แค่นั้นแต่ว่า CPI คือมาตรที่วัดว่าผู้คนใช้เงินเท่าไหร่ในการดำรงชีวิตอยู่ปัญหาคือเมื่อข้าวของแพงขึ้นผู้คนปรับวิธีการใช้เงินปรับจำนวนเงินที่ใช้ ตัวเลขเงินเฟ้อมันเลยดูเหมือนไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเราดูดีๆถ้าเราเอาปริมาณหรือเอาเกณฑ์หรือเอาตัวเลขหรือเอาเขาเรียกว่ารายละเอียดของรายการต่างๆที่ใช้ในการ วัดค่า CPI มาเปรียบเทียบดูตั้งแต่ปี 1980 จนถึงปัจจุบันสิ่งที่เราจะเห็นคือคุณภาพชีวิตของผู้คนลดลงเรื่อยๆทั้งๆที่เขาใช้เงินอยู่เท่าๆเดิมหรืออาจจะมากขึ้นกว่าเดิมปีละ 2-3% ทุกคนใช้เงินมากขึ้นเพื่อมีคุณภาพชีวิตลดลงกินอาหารห่วยลงแทนที่จะได้กินอาหารที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีสารอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย คนก็ต้องมานั่งกินอาหารที่เป็นอาหาร junk food เพราะว่ามันถูกกว่ากินอาหาร processed food เพราะมันถูกกว่ากินเนื้อสัตว์ที่ผ่านกระบวนการต่างๆนานาใส่สารเคมีต่างๆนานาถูกกว่านะฮะมันก็จะเกิด argument ที่ว่าแบบถ้าเงินมันเฟ้อจริงข้าวของมันแพงจริงเฮ้ยทำไมคนเป็นโรคอ้วนกันเต็มไปหมดเลยเพราะว่าถ้ามันแพงจริงมันไม่ควรจะอ้วนสิมันต้องผอมสิมันอ้วนเพราะว่ามันถูกบังคับให้กินอาหารห่วยๆที่มันเป็นแค่กากเดนอุตสาหกรรมที่ถูกผลิตออกมาแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้น การเอาเงินค่า CPI มาวัดเงินเฟ้อผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แล้วมันมีอีกค่าหนึ่งคือ PPI Producers Price Index คือดัชนีสินค้าดัชนีราคาสินค้าสำหรับการผลิตนะฮะสินค้าที่เป็นวัตถุดิบสำหรับการผลิตซึ่งเราจะเห็นว่าหลายๆประเทศ ตัวเลขตัวนี้เพิ่มขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมา 30 40 50% กันระนาวนะฮะแต่ว่าตัวเลขเหล่านี้กลับไม่ถูก report อยู่ในตัวเลขของเงินเฟ้อเพราะอะไรเพราะมันไม่ใช่เงินเฟ้อเพราะว่าตราบใดที่มันยังเป็น PPI มันไม่จำเป็นต้องส่งผลต่อราคาสินค้าอุปโภคบริโภค ผู้ผลิตสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะผลักภาระเหล่านี้ให้กับผู้บริโภคหรือจะ absorb ภาระนี้ไว้เพื่อ รักชาติช่วยชาติช่วยเหลือคนจน นะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็จะมี social pressure CSR หรือแม้กระทั่งการสั่งจากรัฐบาลนะฮะกระทรวงพาณิชย์กระทรวงกรมการค้าภายในต่างๆก็จะมีการออกคำสั่งตรึงราคาสินค้าบ้างแหละนะห้ามขึ้นราคาเกินนู่นเกินนี่บ้างแหละนะทำให้เรียกว่าพูดง่ายๆคือผู้ผลิตต้องรับกรรมตรงนี้และถ้าผู้ผลิตเลือกที่จะไม่รับกรรมก็จะเหมือนอย่างประธานาธิบดีเออร์โดแกนที่ออกมาบอกว่า เขาไม่ได้มีวิกฤตเงินเฟ้อแต่มันเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นจากการที่ผู้ผลิตตั้งราคาสินค้าสูงขึ้นนะเราบอกเขาแล้วว่าอย่าตั้งราคาสินค้าสูงขึ้นไอ้พวกชั่วนี่มันขายราคาแพงขึ้นเอาเปรียบประชาชน มันเป็นการสร้างให้ประชาชนกลุ่มที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ consume เกิดความเกลียดชังกับผู้ผลิต ซึ่งจริงๆแล้วคนทั้งสองกลุ่มนี้มันควรที่เป็นคนกลุ่มเดียวกันในสังคมที่ functional แล้วก็มีประสิทธิภาพและมีสุขภาพที่ดี ประชาชนควรจะได้เป็นผู้ผลิตควรจะได้มีกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเองกันทั่วหน้า แต่ว่าในโลกที่การทำธุรกิจกิจการตัวเองมันถูกเรียกว่าบดบังโดยกฎหมายต่างๆ ข้อบังคับต่างๆทำให้การทำงานมันทำได้ยากเนี่ยนะฮะปัญหาคือ มันก็จะทำให้เกิดการแยกชนชั้นกันอย่างนี้เราก็เรียกว่าโยนแพะไป เรื่องนี้เรื่องเดียวตอบซะยาวเลยนะฮะ